Calamus คูณสองนะครับ ที่เขาตั้งชื่อรุ่นของเขานะครับ Calamus ซึ่งตัวเนี้ยเขาเคลมว่าเป็นเก้าลูกปืนนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าการ unbox ตัวเนี้ย มันจะเป็นไงบ้างนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยรอกของ KastKing เนี่ยราคาเขาเนี่ย ถูกกว่าของค่ายอื่นอยู่แล้ว แล้วคุณภาพเนี่ยก็รู้กันทั่วแล้วเพราะว่าผมเคยทำอยู่คลิปหนึ่งเป็นรอกของ Sharky T นะครับผม ที่ผมทำเนี่ย Sharky T เนี่ยตอนนี้ยอดวิวอยู่ประมาณสักเกือบเกือบแสนแล้วแบบแปดหมื่นเจ็ดอะไรพวกนี้สำหรับ spinning นะครับผมสำหรับตัวเนี้ยเป็นรุ่นน้องของเขา ตอนนั้น KastKing ราคาโปรโมชั่นเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบห้าบาท เอ้ยที่ห้าร้อยห้าสิบเออ แล้วก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงต่างจาก KastKing เอ่อ Sharky T มากไหมนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยเป็นชื่อรุ่น Calamus นะครับผมชื่อชื่อรุ่นก็อ่านยากพอสมควรนะ โอเคเราเดี๋ยวไป unbox กันดีกว่า นะครับเราก็มาแกะเลยนะครับ ซึ่ง นี่นะครับแพ็กเกจเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ทุกคนดูสีข้างในนะครับ ก็เป็นกล่องสีดำนะปนเขียวๆฟ้าๆนะครับ นี่เราจะมา unbox กันนะครับ เขาจะห่ออย่างนี้มาให้นะ ถ้าแบบส่งมาคือมันดีมากนะครับ คือรอกมีโอกาสเสียหายน้อยนะครับผม เบอร์ที่ผมสั่งมาเป็นเบอร์พันนะครับบอกไว้ก่อนเป็นเบอร์พัน ซึ่งตัวก็จะไม่ได้ใหญ่มากเอาไว้ตกปลาพวกชายหาดนะครับผม เล็กๆ เล่น Carolina rig micro jig อะไรได้หมดเลยนะครับผมมาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับผม เฮ้ยสีมันสวยอยู่นะ
โอ้ย
สวยนะ สวยนะ
สวยอ่ะ
สวยสวย เออ นี่เรามาดูเดี๋ยวเราวางรอกไว้ก่อนนะครับ เราจะมาดูข้างในกัน อันนี้เขาจะมี เอ่อ เป็นการันตีนะครับ อันนี้เป็นการันตีหนึ่งปีนะ นะทุกคน คือมันเป็นแบบชื่อ Calamus นะครับผม Calamus นะครับ ซึ่งมันเป็นของ KastKing นี่แหละแต่เหมือนทำแยกออกมานะ เออ ซึ่งมันดูน่าสนใจมากนะครับ ที่มันทำแบบนี้ออกมานะครับ โอเค มาดูที่ไดอะแกรมก่อนนะครับ ไดอะแกรมเนี่ยสำคัญนะทุกคน เวลาเราล้างรอกหรืออะไรพวกนี้เราจะสามารถดูได้จากไดอะแกรมตรงนี้นะครับทุกคน นี่ ประมาณนี้ อันนี้มีเก้าลูกปืนนะทุกคน เก้าลูกปืนบวกหนึ่ง ซึ่งมันโคตรเยอะ เยอะมากๆนะครับผม ซึ่งรอกห้าร้อยเนี่ย ถ้าให้ถึงเก้าลูกปืนเนี่ย ถือว่าสุดแล้วนะทุกคน สุดมากๆ โอเค ไม่ได้อวยนะ เขาไม่ได้จ่ายนะครับผม ผมพูดเองนะครับผม ถ้าใครจะไปดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ search ได้ตามนี้นะครับผม จะมีอยู่ของ Facebook ไอ จี Instagram แล้วก็ YouTube นะครับผม หรือว่าถ้าใครเข้ามาดูก็ดูช่องผมไปนะครับ ผมจะรีวิวให้ทุกคนดู โอเค นี่นะครับ มาที่ body รอกกันนะครับ body รอกนะครับผมหนัก สองร้อยสาม กรัมนะครับ รอบ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่ง อันนี้เป็นแขนเสียบนะ ไม่ใช่แขนเกลียวนะทุกคน นี่ผมให้ดู อันนี้เป็นแขนเสียบนะครับ นี่
อุ้ย
เป็นแขนเสียบนะครับ นี่ เป็นแขนเสียบหกเหลี่ยมนะครับผมนะ เป็นประมาณนี้นะคุณดูใกล้ๆกันเลย ประมาณนี้
ว้าว
นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับผม body เป็นไฟเบอร์นะครับ แข็งแรงไม่ใช่พลาสติกนะ ไม่ใช่พลาสติกแบบโอคุม่าแน่นอน แล้วรอกเนี่ย ผมอาจจะดูกันนะครับ มีเสียงตอนเปิดเบรกและปิดเบรกนะผมประมาณนี้ เสียงฟังเสียงกันครับอ่าเสียงดังนะ เสียงดังนะ ดังอยู่ ดังอยู่ คือโอเคเลยนะครับ ในสำหรับราคานี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบเนี่ย คือแล้วลื่น ถ้าลื่นเนี่ย ลื่นเนี่ย มันเนียนอะเอาง่ายๆมันเนียนเหมือนปั่นชิมาโน่เนสซี่อะทุกคนเนสซี่ตัวเนสซี่เลยเป็นตัวเนสซี่ความรู้สึกผมนะมันเนียนเหมือนเนสซี่เลยนะครับ แต่ balance เนี่ยอาจจะนิดหน่อย balance นิดหน่อยแต่ถ้าปั่นแบบธรรมดาอะไรพวกเนี้ยไม่รู้สึกถ้าปั่นเร็วๆเนี่ยจะรู้สึกแกว่งนิดๆนะครับผม แต่ด้วยความที่มันเป็นรอกราคาเท่านี้ทุกคนแล้วแบบอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ คือมันทำแบบมาเกินอะทุกคนเหมือนเหมือน G-Max นะ มันอารมณ์อารมณ์นั้นนะอารมณ์ G-Max นะทุกคนแต่ว่านี่ ดูข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ว้าว
มันเป็นกิ๊กเสียงไม่ใช่เป็นไอ้นี่นะ มันเป็นแบบคลิปเสียงมันไม่ใช่แบบเป็นกริ่งนะครับผมซึ่งแข็งแรงไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะสามารถเล่นน้ำทะเลได้นะครับผมเล่นเสร็จก็ล้างเหมือนปกติเพื่อไม่ให้เกลือมันเกาะนะครับ แล้วลูกปืนเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับผมเก้านะครับผมเก้า เก้าลูกปืนบวกหนึ่งนะครับ ซึ่ง โอ้ น่าน่าใช้น่าใช้ทุกคนเดี๋ยวผมพอทำคลิป unbox เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นคลิปของ ตกปลาให้ด้วยแล้วกันสำหรับตัวนี้นะผมอารมณ์เหมือนชาร์กี้ทีตัวเล็กๆนะครับผมที่เป็นแขนเสียบนะครับผมนะ โอเคครับ ก็ โดยรวมก็สวยนะสำหรับการ unbox แบบคร่าวๆ รวดเร็วนะครับของเราโอเคประมาณนี้
หุย ซื้อรอกมาใหม่เหรอ
ใช่ซื้อมาใหม่
โอ้ย
เนี่ยเพิ่งแกะออกมาเลยเนี่ย
สวยว่ะ
เออ
อ่านะขอลองดูหน่อย
อืม
ของอะไรเนี่ย
ของแคสของ
โห
KastKing
สวยกว่าไดว่าอีก
เออเป็นไงปัดแล้วเป็นไงบ้าง
ดีอ่ะหืมต้องโดนอ่ะ
เนียนไหม
อยากเห็นตอนลองใช้แล้วว่ะ
เออแต่สวยนะ
สวยสวยสวย
สวยสวยจริงปะ
แจ๋วเลยอ่ะ
อืมตอนแรกไม่คิดว่าห้าร้อยจะได้ขนาดนี้เนี่ย
ใช่หรอห้าร้อยหรอ
เออห้าร้อย
เชี่ยคุ้มอ่ะแต่มันก็ต้องไปลองใช้งานก่อนเนาะ
อืมใช่ต้องมาลองใช้งานกันดูว่าเป็นยังไง
โหแต่แบบจับดูแล้วก็น่าจะทนแหละ
อืมแข็งแรงไหมมันไม่น่าโยกนะดูจะไม่น่าโยก
อืม แต่สีนี่คือตาร์ทเลยอะว้าวอะ
ใช่ สวยสวย เออ เอางี้ งั้นเดี๋ยวเราไป ทำคลิปเทสกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
คิดคิดว่าถ้าแบบกับของไดว่ากับชิมาโน่เนี่ยอันเนี้ยจะดีกว่าไหม
เออเราอย่าเราอย่าพูดกันดีกว่าเราก็เราก็รู้กันอยู่อะเราเรายืดแก่ใจอยู่แล้วเราไม่ต้องไปพูดกันดีกว่า
โหแต่แต่ดูท่าแบบ
เออ
น่าจะได้อยู่เนาะ เหมือนมันเรียกให้เราใช้งานแล้วอะ
อืม
จริง
ใช่ แล้วไปเทียบกับของไดว่าดีกว่าเพราะว่าแบบอืมนะ มันอยู่ที่คนชอบอ่ะ
อืม อืมมาโดน ต้องโดนแล้วเร็วๆเนี้ย
ป่ะตรงนี้ก็มีทะเลพอดีนะ
แต่ทุบสักหน่อยจัดเลยนะ
โอเคได้ ไปงั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันดีกว่า นะครับทุกคนถ้าอยากใช้นะครับผมซื้อที่ไหนบอกดิ
Shopee
และ
Lazada
อ่าถูกต้องนะครับทุกคนหาได้ในนี้เลยนะแล้วมีการันตีหนึ่งปีเต็มนะผมหนึ่งปีเต็มนะถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปดูใน ของเว็บไซต์ในนี้ได้นะครับผมเขาจะมีให้เป็นเหมือนลักษณะ อันนี้เป็นย่อยของ KastKing ออกมานะผมเป็นชื่อ Calamus นะทุกคนนะรอกตัวนี้มีอยู่หลายรุ่นนะมีตั้งแต่เบอร์พันถึงห้าพันนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับ โอเค ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มนะ ทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับผมมันอารมณ์เหมือน ชิมาโน่นะครับผมในตัวนี้มันออกแบบมาเหมือนชิมาโน่ มากกว่าเพราะว่าหนึ่งไม่มีการตีกลับ เอ้ยคือมันมันแบบมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงมันไม่มีการตีกลับมันไม่มีแบบตัวปรับเหมือนของชิมาโน่เป็นเบอร์พันนะทุกคนถ้าเป็นเบอร์สองพันหรือเบอร์สามพันเนี่ยจะมีนะครับผมสำหรับเบอร์พันไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนที่เราจะลงคลิปแบบ test กันดีกว่าว่ามันเป็นไงกันบ้างนะผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอ ลากันไปก่อนนะครับจาก ช่องเราตกปลาฝากติดตามด้วยครับทุกคนสำหรับรอกตัวนี้นะครับผม Calamus นะครับผมในการทำคลิป test เจ้ารอกตัวนี้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยนะครับที่มาร่วมเราในวันนี้ นะครับผม นะน้องโอ๊คผมเขาทำผลงานเพลงอยู่นะใครก็ติดตามเขาได้เอาขายขายของตัวเองหน่อยดิ
เกิน
ขายของหน่อยเปิดแล้วเนี่ย
คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่
อ่าโอเคน้องเขายังเขินๆอยู่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาลงผลงานให้ทุกคนได้เผื่อทุกคนชอบแนวเพลงนะครับน้องเขาก็ทำเพลงอยู่ไปสนับสนุนได้นะครับผมโอเคสำหรับสถานที่นะผมก็ขอขอบคุณ บ้านเย็นๆนะครับผมเย็นๆนะครับผม Breakfast and Bed มีเบอร์ติดต่อให้นะผมจะลงเบอร์ติดต่อไปให้นะครับว่าวิวอากาศดีๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับผม
So good
ให้ทุกคนดู นะครับ นี่ นี่คือวิวนะครับผมของบ้านพักนะครับผมทุกคน คือ
ข้างๆก็คือเขา
ใช่
ข้างหน้าก็คือ
ทะเล
so good มากครับเช้าๆกับเย็นๆนี่คือแบบ
ใช่
สำหรับใครที่กำลังคิดมาแบบ
อ่า
ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้อารมณ์บ้านพักตากอากาศ
ใช่ ดีเลยนะครับผมเป็นทางเลือกที่ดีผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมเป็นชื่อแล้วก็เอ่อเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมาจากช่องนักตกปลาเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผม discount สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มาพักกันได้นะเพราะว่าอากาศดีบรรยากาศดีจริงแล้วก็ห้องพักสะอาดนะครับผมเจ้าของน่ารักเป็นกันเองนะครับผมทุกคน
สำหรับสายตกปลานี่บอกเลย ข้างหน้านี่คือหืมพร้อมแล้วให้คุณ
ลงไปตกปลากันนะครับผมมีหมดนะครับผมทั้งตกหมึกตกเก๋าตีเปลือกปลอมอะไรได้หมดนะครับในแถบแถวนี้นะครับผม นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูคลิปจนจบตอนนี้นะแล้วพวกเราขอลากันไปก่อนนะครับผมไปครับ
ไปเตรียมตัวตกปลา
บ๊ายบายตกปลากัน